ฮัลโหลนี่เบอร์ปักมา
ทำไมคะ
ได้ป่ะ ได้ป่ะ
ใช่ค่ะ
จะคุยกับปักกันดิ
อ่าค่ะ ไอคนที่บอกว่าเป็นปสเมื่อวาน
ครับ
ไอ้น้องเมื่อวาน เมื่อกี้น้องไปพูดว่าพี่แอบอ้างเหรอ
ผมไม่ได้พูดว่าพี่แอบอ้างผมบอกว่าลูกกับแฟนผมกลัว
แล้วพูดว่า แล้วพูดว่าข่มขู่อะไร
ไม่อยู่อยู่ดีๆพี่ขี่รถเข้ามาถามว่าแฟนกับลูกผมกลัวไหมกลัว
เออเอามึงจะมึงให้กูฟ้องมึงกลับไหม
ฮะ
มึงว่ากูแอบอ้างเหรอ
พี่บอกพี่เป็นปสไม่ใช่เหรอ
กูก็เป็นบอสจริง
อ่ะ ก็บอกว่ามีปส
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เอา จำจดเดียวก็ได้นะเราจำจดเดียวก็ได้นะ
ก็จะมาตรวจก็มาตรวจดิคือพี่ต้องการอะไรวะพี่
เออ ไม่กูถามมึงกูไปเจรจากับมึงเมื่อวานแล้วเมื่อวานมึงมาพูดไอ้เงี้ยกูเสียหาย
พี่มาเจรจาอะไรนอกรอบพี่เรื่องมันขึ้นถึงศาลแล้ว
กูไม่ใช่เจรจากูอยากจะไปรู้ความกูถามมึงว่ามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
มันอยู่ในสำนวนพี่ก็อ่านสำนวนสิ
กูไม่ต้องอ่านหรอกกูแค่เข้าไปคุยเฉยๆ
ไม่ต้องมาขึ้นกูมึงอะพี่เราไม่ได้รู้จักกัน
เอาเอาปักก็คุยดีกว่าไม่คุยกับพี่
คือไม่ใช่พี่พี่ต้องการอะไรที่พี่โทรมาเนี่ย
ไม่ไม่มันน้องว่าพี่ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่อ่ะมันยังไงเนี่ย
ว่าพี่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่
อ้าวพี่ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ผมไม่รู้ยศไม่รู้ชื่อพี่
ไม่ไม่ไม่จำเป็น
เออ
ผมรู้แค่ว่าพี่ชื่อหนึ่ง
ไม่จำเป็นหรอกพี่
พี่
ผมก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่มี
พี่
มีอ่าคนกลาง
พี่ไม่ได้แสดงบัตร
ที่มาอ่าแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่
หนูพี่ไม่ได้
ปสมาไกล่เกลี่ย
กูไม่ได้ไปจับ ไม่ได้ไปจับมึงกูไปคุย
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมไม่ได้ผิดอะไรอยู่แล้ว
อ้าวไม่ได้พูดว่าพี่จับเปล่า
ผมไม่
มีในสำนวนเปล่าเหรอคะ
ผมไม่มีอะไรให้พี่จับอยู่แล้ว
พี่มาตรวจก็ได้พี่จะมาค้นบ้านก็ได้
แต่คือ
ไม่จำเป็นไม่แต่เราคุยกันดีๆเอาคุยกันดีๆไม่ต้อง
มาเลยพี่หนูเจ้าบ้านหนูยินยอมไม่ค้นเลย
เอาคุยกันดีเอาคุยกันดีๆคุยกันดีๆคุยกันดีๆไม่เอาผู้หญิงแม่
ไม่ใช่คือ ไม่คือแล้ว
ให้คุยกันดีๆคุยกันดี
คือที่พี่โทรมาเนี่ยพี่ต้องการอะไร
ไม่ไม่น้องหาว่าพี่แอบอ้างแต่กูไม่ไม่ใช่ไงพี่น้องพี่เสียหาย
ผมเป็นบอกผมไปบอกว่าพี่แอบอ้างที่ไหน
ก็เมื่อกี้น่ะพี่ฟังจากศาลมาเนี่ย
ทางชั้นศาลมา
จากอัยการเนี่ยจากอัยการเนี่ยเพื่อนอัยการโทรมาเนี่ย
ครับ
อ้าว
ผมผมไม่รู้
ก็พี่มาบอกจริงเปล่าว่าพี่เป็นพี่เป็นปสพี่พี่ชื่ออะไรพี่ยศอะไรพี่นามสกุลอะไร
โอ้ แม่พี่พี่พี่ไปแอบอ้างทำไมล่ะพี่ต้อง
พี่ก็พูดมาสิ
ไม่ต้องไม่จำเป็นหรอกไม่มีความจำเป็นหรอกไม่ต้องบอกว่าแอบอ้างอ่ะ
อ้าว ไม่มีความจำเป็นทำไมพี่ไม่โชว์บัตรอะอยู่ๆเข้ามาในพื้นที่หนูมันชื่อหนูพี่พื้นที่เนี้ย
ไม่ไม่ไม่พี่เนี่ยเข้าไป
เอกสารสิทธิ์มันเป็นชื่อหนูไม่ใช่ชื่อผัวหนู
พี่เข้าไปคุยพี่เข้าไปคุยพี่ไม่ได้ไปแสดงว่าแอบอ้างอะไร
เออแล้วจะมากูมึงทำไมอะพี่ ต่อให้พี่เป็นตำรวจพี่ก็ไม่มีสิทธิ์มากูมึงเพราะไม่ได้รู้จักกันไม่ได้สนิทกัน
ไม่ไม่คุยไม่คุยผู้หญิงไม่คุยผู้หญิงคุยกับปั๊กคนเดียวไม่คุยไม่คุยพี่คุยกับปั๊ก
เออ
พี่คุยกับปั๊ก
เก่งอะ
ไม่ไม่พี่คุยกับปั๊กพี่ไม่คุยกับหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่ต้องการอะไรเนี่ย
พี่คุยกับปั๊ก ไม่ไม่พี่น้องมาว่าพี่แอบอ้างเนี่ยไม่ใช่มันมันพี่เป็นจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าพี่
อ่ะพี่ชื่ออะไรพี่ก็บอกมาดิ
ผมไม่ได้ว่าแอบอ้าง
ไม่จำเป็น แล้วว่าควบคู่คืออะไร
ถ้าพี่เป็นจริงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้จับน้องพี่ไม่จำเป็น
อัยการก็ต้องรู้จักพี่ดิ แล้วอย่างนี้เข้ามาในบ้านเนี้ยบ้านก็อยู่ไกลคนอื่นอย่างเงี้ย
พี่ไม่จำเป็นต้อง
อยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกแล้วเข้ามาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจปสอยู่ๆเข้ามาในพื้นที่เลยอ่ะ
ไม่คุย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  ไม่คุย เออไม่คุยไม่คุยกับน้องไม่คุยกับน้องพี่คุยกับปั๊ก
ความปลอดภัยมันมีไหมพี่ ตำรวจเมืองกาญตรวจสอบด้วยนะคะ
พี่คุยกับปั๊กพี่คุยกับปั๊ก พี่คุยกับปั๊ก
ไม่ใช่แล้วแล้วพี่คือ
พี่พี่คุยพี่คุยกับปั๊กพี่คุยกับปั๊กพี่คุยกับปั๊กพี่คุยกับน้องดีๆพี่ไม่ได้ว่างั้น
ท่านผู้การเมืองกาญตรวจสอบด้วยนะคะ
ได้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 เดี๋ยวพี่คุยกับปั๊กดีกว่าน้องพี่ไม่คุยกับพี่
คือพี่ต้องการอะไรครับที่โทรมา
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ถามว่าน้องน้องว่าพี่แอบอ้างไม่ได้พี่แอบอ้างพี่พี่ไม่ได้
ผมไม่ได้ว่าพี่แอบอ้าง
แล้วพี่เป็นจริงเหรอ
เออ ไม่คุยดิไม่คุยกับหนูพี่คุยกับปั๊ก
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ไม่คุยกับหนูพี่ไม่คุยกับหนูพี่คุยกับปั๊กคนเดียว
ไม่ใช่ที่พี่โทรมาเนี่ยคืออะไร งง
ไม่พี่พี่ก็ให้น้องเข้าใจว่าพี่ไม่ได้ไปแอบอ้างแล้วก็ไม่ได้ไปข่มขู่น้องเข้าใจปะ
แต่แฟนแฟนกับลูกผมมันกลัวผมก็แจ้งเขาไปตามนั้น
บ้านอยู่ไกลคนอื่นพี่บ้านหนูอยู่ไกลคนอื่นหนูอยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูก
โม ไม่ใช่ไอ้หนูไอ้หนูออกมันไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูแชร์หนูออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยกับปั๊กคนเดียว
ครับ
แต่พี่คุยกับปั๊กรู้เรื่องโอเคเท่านั้นไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ครับ
พี่แค่ว่า
แล้วแล้ว
พี่แค่ว่าเออเราเราเราเนี่ยรู้
มันต้องการอะไร
อย่าแทรกที่หนูพี่ไม่ได้พูดไม่รู้เรื่อง
พี่ต้องการอะไรพี่บอกจะตรวจเยี่ยวพี่บอกจะค้นบ้านพี่จะมายัดยาหนูเหรอ
พี่ไม่ได้พูดเลย
เอ้าอาเสียงไว้พี่พี่บอกพี่จะมาตรวจจับตรวจเยี่ยวหนูมาเลยพี่
ตั้มตั้มตั้ม